สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ พี่พี่ วันนี้น้องแรมมีพระมาฝากเนาะพี่ มีสี่สิบสามรายสี่สิบสามรายการนะพี่นะ เผื่อชอบเผื่อสะดุดตาเนาะ เผื่อถูกใจกันนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกชิ้นนะพี่ ทักมาได้เลย แคปรูปก่อนนะ ขั้นแรกแคปรูปแล้วก็บอก อี พี ให้เรียบร้อยนะพี่นะ จะได้ถูกต้องเนาะ จะได้ส่งรูปให้ดูแบบถูกต้องนะพี่นะ ชอบชิ้นไหนทักได้เลยนะ ฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะคะ กดไลค์กดแชร์ กดกระดิ่งกดติดตามในช่อง น้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะ เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยเนาะ อ่า เรามาเริ่มชมชิ้นที่หนึ่งกันได้เลยนะ นี่ค่ะ เป็นพระปิดตาหลวงพ่อแก้ว กีสะโลปีปีหนึ่งเก้าแล้วพี่นะ ดูให้ชอบดูให้ใช่นะพี่ พอถูกใจเราก็ปิดได้เลย งดจองนะ รายโอนก่อนมีสิทธิ์ก่อนนะคะ เหรียญหลวงพ่อแก้วเนาะหมายเลขที่หนึ่งนะพี่ค่อยๆดูนะพี่นะ ชอบถึงเอาไปนะพี่ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สองนะพี่นะ อันนี้เป็นเจ้าห้าพระองค์ อันนี้น้องแนวว่าเป็นหลวงพ่อเงินนะพี่นะ เลี่ยมแล้วขึ้นคอได้เลยนะพี่ เลี่ยมประกบในนะพี่นะ นะคะ สนใจทักได้เลย ติดต่อได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สามนี่ค่ะ นี่หมายเลขที่สามนะพี่ นี่ ล้อแม็ก ล้อแม็กหลวงพ่อเงินบางคลาน ตกใจทักหาได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สี่ หมายเลขที่สี่ก็เป็นเหรียญหลวงพ่อกล้วยวัดโคสิตารามเป็นเหรียญกลมนะ เลี่ยมเปิดหน้าเปิดหลังนะพี่ ชอบกดสกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่ห้า แป๊บนึงนะ หมายเลขที่ห้านี่ค่ะ หมายเลขที่ห้าเป็นหลวงพ่อ นี่เป็นเนื้อดินนะ เขาเรียกหลวงพ่อเปิมนะพี่นะ นี่ พระเปิมนี่ สวยมาก ถูกใจทักได้เลย ต่อมาหาน้องแรมได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่หก หมายเลขที่หกก็เป็นพระครูเดิม เหรียญพระครูเดิม หลังเรียบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เจ็ด หมายเลขที่เจ็ดก็เป็นหลวงพ่อทบ หลวงพ่อทบ หน้าโคตรสวยอ่ะ นี่ค่ะ โอเคเลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่แปดนะพี่ หมายเลขที่แปดก็เป็นหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ อาบาก้า วัดหนองตูมกงไกรลาชสุโขทัย สุโขทัย หลวงพ่อเงิน ต่อไปก็เป็นหมายเลขที่เก้า หลวงพ่อปานขี่ไก่ เป็นเนื้อดินนะพี่เป็นพระกรุ ปิดได้เลยต่อไปก็เป็นหมายเลขที่สิบ หมายเลขที่สิบเป็นเหรียญหลวงปู่ทิม เจริญพรบน ดูให้ถูกใจนะแล้วก็ดูให้ชอบสะดุดตาแล้วก็เอาเลยทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเอ็ด รูปหล่อหลวงพ่อเงิน อันนี้มันมีวัดอยู่นะบางคนรู้จักวัดนะพี่แต่น้องแรมไม่ค่อยรู้จักนะพี่นะ รู้จักเป็นบางวัด นี่ค่ะมีเลขเก้าอยู่ด้านล่างเนาะ ปิดได้เลยหมายเลขสิบเอ็ด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสอง หมายเลขสิบสองหลวงพ่อกัน เป็นเหรียญหลวงพ่อกันเลี่ยมนูนนะพี่นะ สวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสาม หมายเลขสิบสามก็เป็นพระปิดตา พระปิดตานะคะอ้าวปิดตาสองหน้านะพี่ใครรู้ที่จัดไปเลยต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบสี่ ปิดตาหลวงพ่อทา สวยมากอืมถูกใจก็ว่ากันไป ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบห้า หมายเลขสิบห้าก็เป็นเหรียญหลวงพ่อทองสุข นี่ค่ะหลังยันสองสี่เก้าศูนย์เอ้ยสองสี่เก้าแปด นี่ค่ะหลวงพ่อทองสุข ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบหก อันนี้เป็นพระกรุนะพี่นะ นี่ค่ะอันนี้เขาเรียกกุอะไรวังขุนพรหมเหรอ หรือวังหน้าอะไรนี่แหละพี่ต้องดูกันเอาเองนะ จักบ้างไม่รู้จักบ้างนะพี่ ชอบสนใจทักได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเจ็ดนี่ค่ะ รูปหล่อหลวงพ่อเงินพิมพ์นิยม โอ้เอานี้สวยจัด นี่ค่ะ ได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบแปด สิบแปดก็เป็นแหนบพระพุทธชินราช ลงยานะพี่นะ ประจำปีห้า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  ลงยาสีส้มต่อไปก็เป็นหมายเลขสิบเก้า รูปหล่อหลวงพ่อเงินนี่ค่ะ สวยมาก ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบ สองสี่แปดสองครูบาศรีวิชัยกระไหล พร้อมกระไหล ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเอ็ด นี่ค่ะหลวงปู่โต๊ะเป็นเหรียญทองแดงหลวงปู่โต๊ะ เยือนเยือนอินเดียนะพี่นะ นี่ได้เลยรุ่นเยือนอินเดียกรุงเทพต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสอง เป็นนางพญานะเป็นกุนางพญาเขาตรงนะพี่ โอ้ยใหญ่มาก สวยจัด เนื้อหนึบ อืม ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสาม เป็นเหรียญหลวงพ่อ รวยวัตโก ปีห้าเจ็ด ท่านหลวงพ่อนะ รุ่นรวยเจริญ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบสี่ เป็นหลวงพ่อ เดี๋ยวก่อนนะ หลวงพ่ออะไรอะ หลวงพ่อเจียมอ่ะ ค่ะ เป็นหลวงพ่อเจียม ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบห้า อันนี้เป็นพระกริ่ง ใต้ล่างปีตาวัดกับเลขนัมเบอร์นะพี่นะ ข้างหลังเขียน นเรศวร นี่ค่ะ กิ่งนเรศวรหมายเลขยี่สิบห้า ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบหก เป็นเหรียญหลวงปู่ดุลนะพี่นะ เหรียญหลวงปู่ดุลเลี่ยมแล้วนะพี่ นี่พร้อมห่วงเดิม สองห้าสองหนึ่ง หมายเลขยี่สิบหก ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเจ็ด อันนี้สมเด็จวัดระฆังพิมพ์ใหญ่ ดูให้จุใจเลยนะ นี่ จุใจปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบแปด เป็นเหรียญทองแดงหลวงปู่โต๊ะ นี่ค่ะ ปีสองห้าหนึ่งหนึ่ง ชอบชิ้นไหนทักไลน์โทรเบอร์ติดต่อน้องแรมได้เลยนะ ดู อี พี ที่เรียบร้อยดูเลขนัมเบอร์นะพี่นะ ได้ชัดเจนเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขยี่สิบเก้านี่ค่ะ เป็นเนื้อดิน เสมาเนื้อดินเหมือนจะเป็นนี่พิษ พระพิโลกกันพี่นะ อืม ชินราชอะไรแบบนี้เสมาเนาะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบนี่ค่ะ หมายเลขสามสิบเป็นพระปิดตา ไม่ทราบที่ นี่หมายเลขสามสิบ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามเอ็ด เหรียญจากข้าวหลามตัด หลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูง นี่ค่ะ หนึ่งร้อยปี อุ้ยสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสอง ปิดตาจัมโบ้ หลวงปู่โต๊ะ นี่ค่ะ ขอบปิ้นใช้ได้เนาะ หมายเลขสามสอง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสาม รูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะ ปิดได้เลยสวยมาก ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบสี่ จอบ ใหญ่นะพี่นะ หลวงพ่อเงินจอบใหญ่ไข่ปลานะ สวยจึงกระดึงหา หมายเลขสามสี่นะต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบห้า พระองค์เจ้าอาภานี่ค่ะ กรมหลวงชุมพรเนื้อปากกานะพี่นะ ปิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบหกรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะอันนี้ก็เรียกสามชายเหรอเจ๊ก็เรียกไอ้น้องแรมก็เรียกไม่ค่อยเป็นนะ เรียกสามชายสี่ชายอะไรแบบนี้เนี่ย นี่ค่ะ จะผมปิดตะกิดได้เลย ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเจ็ด เป็นพระปิดตานี่ค่ะโอ้สวยมาก สวยจริงหมายเลขสามเจ็ดต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบแปด นี่ค่ะเนื้อชินสนิมแดงพระร่วงรางปืน องค์ใหญ่นะพี่นะชิ้นใหญ่พอประมาณ นี่ค่ะ ถูกใจผิดได้เลยหมายเลขสามสิบแปด ต่อไปก็เป็นหมายเลขสามสิบเก้าเป็นเหรียญหลวงพ่อพรหม เหรียญอัปปก้าด้วยนะ หลวงพ่อพรหมวัดช่องแค ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบ หมายเลขสี่สิบเป็นคุณแผนเนื้อดินนะพี่นะพายคู่ เนื้อดินหรือเนื้อชินนะ น้องแรมดูไม่ถนัดนะพี่นะโอ้เนื้อชินว่ะ มันมีน้ำหนักอะ เนื้อชินตะกั่วอะไรแบบเนี้ยนี่ ปิดได้เลยนะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบเอ็ด ปกโพปกโพเดี๋ยวก่อนนะ ปกโทครบ แปดรอบ หลวงปู่ทิมรุ่นไตรมาสปีหนึ่งแปดนี่ สวยจึ้ง ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบสองรูปหล่อหลวงพ่อเงิน นี่ค่ะโอ้อันนี้สวยมาก ปิดได้เลย บอกหมายเลขให้เรียบร้อยนะพี่นะแล้วก็บอก อี พี ด้วยนะพี่จะได้ไม่งงนะพี่นะ ต่อไปก็เป็นหมายเลขสี่สิบสาม อันนี้เป็นเนื้อชินนะพี่นะอันนี้ไม่รู้ที่อ่ะ หมายเลขสี่สิบสามชิ้นสุดท้ายวันนี้มีมาฝากสี่สิบสามรายการนะ หนึ่งร้อยห้าสิบบาททุกชิ้นใครโอนก่อนได้ก่อนงดจองนะพี่นะ นี่ค่ะ ชอบปิดได้เลยนะ ชอบชิ้นไหนทักหาน้องแรมได้เลยนะ อ่าฝากพี่พี่ เอฟ ซี นะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดติดตามในช่องน้องแรมพระหลุดหลักร้อยด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไปเนาะวันนี้ก็มีมาฝากแค่นี้นะพี่ อี พี หน้าก็เจอกันใหม่นะสวัสดีนะคะ